รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวนะ ตัวนี้เป็นเดรสยาวผ้ายืดอุนเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆนะ เนื้อผ้าไม่ย้วย ผ้าคุ้มมากๆ เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับใน ผ้าไม่ต้องรีด ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผ้าไม่ย้วยเลยลูกค้าทรงสวยมากๆนะ งานของเขาจะเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งด้วย แขนนะคะ พี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกค่ะ ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าดีค่ะตัวนี้นะ ผ้าเทปตัวเดิมเลยผ้ายืดอุนเวฟลูกค้าใส่ยาวๆคุ้มๆค่ะ ตัวนี้ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวชุด 49 นิ้วนะคะ งานเป็นชุดเดรสนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ เป็นเดรสยาวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่ ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆเลย จะอกเล็กก็ได้ อกใหญ่ก็ได้นะคะ รุ่นนี้ขอให้โปรพิเศษนะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้แค่ 229 เท่านั้น และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวชุด 49 นิ้วค่ะ ให้โปรพี่สำหรับคนที่กดติดตามช่อง 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวนะ ผ้าดีมากๆ ผ้ายืดวุนเวฟนะ ตัวนี้ให้โปรพี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่ลายสวยๆเลย เอาไปแค่ 229 เท่านั้นค่ะพี่ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวนะ ตัวนี้เป็นเดรสยาวผ้ายืดอุนเวฟค่ะ เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆนะ เนื้อผ้าไม่ย้วย ผ้าคุ้มมากๆ เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้ผ้าไม่มีซับใน ผ้าไม่ต้องรีด ตัวนี้นะคะ แล้วก็ผ้าไม่ย้วยเลยลูกค้าทรงสวยมากๆนะ งานของเขาจะเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็ซิปตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งด้วย แขนนะคะ พี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะ ตัวนี้นะคะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกค่ะ ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าดีค่ะตัวนี้นะ ผ้าเทปตัวเดิมเลยผ้ายืดอุนเวฟลูกค้าใส่ยาวๆคุ้มๆค่ะ ตัวนี้ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวชุด 49 นิ้วนะคะ งานเป็นชุดเดรสนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ เป็นเดรสยาวนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่ ตัวนี้เป็น feel ใส่สบายๆเลย จะอกเล็กก็ได้ อกใหญ่ก็ได้นะคะ รุ่นนี้ขอให้โปรพิเศษนะ ให้พี่แค่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้แค่ 229 เท่านั้น และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ อกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวชุด 49 นิ้วค่ะ ให้โปรพี่สำหรับคนที่กดติดตามช่อง 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดรสยาวนะ ผ้าดีมากๆ ผ้ายืดวินเวฟนะ ตัวนี้ให้โปรพี่พิเศษแค่ 229 เท่านั้นค่ะ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ และอีกหนึ่งสีนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่ลายสวยๆเลย เอาไปแค่ 229 เท่านั้นค่ะพี่